สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแชร์หน้าจอของสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตไปยังอุปกรณ์จอภาพที่มีช่อง HDMI แบบใช้สายสำหรับจอภาพที่รองรับก็เช่นทีวีโปรเจคเตอร์จอคอมที่มีช่อง HDMI เป็นต้น โดยการแชร์ภาพแบบใช้สายเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันหลักๆ นั่นก็คือ 1. แบบผ่าน Display Port โดยตรง กับแบบผ่านแอปช่วย ซึ่งแบบผ่าน Display Port โดยตรงเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอในสมาร์ทโฟนรุ่น flagship กับแท็บเล็ตรุ่นท็อปๆและแบบผ่านแอปก็จะเจอกับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตโดยทั่วไปนะครับ ซึ่งตามตัวอย่างนี้ผมจะใช้สมาร์ทโฟนรุ่น Magic 5 Pro และแท็บเล็ตรุ่น Pad 8 ของ Honor มาแนะนำนะครับ ตามตัวอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับแรกจะเป็นกรณีผ่าน Display Port โดยตรงนะครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนพวกตัวรุ่น flagship หรือแท็บเล็ตตัวท็อปๆนะครับที่เขาใส่มาให้ มันสามารถที่จะใช้สายแบบนี้ต่อตรงเข้าไปยังที่เป็นช่อง HDMI ของอุปกรณ์จอภาพได้เลยครับ แล้วก็อย่างเช่นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็น Type C เนาะ Type C ก็เสียบไปที่พอร์ตนะครับด้านล่างหรือที่ชาร์จเนี่ยของสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตได้เลยรุ่นที่รองรับนะครับ แต่ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัว Pad 8เนี่ยมันจะไม่รองรับไม่สามารถที่ต่อแบบตรงแบบนี้เข้าได้เลย อย่างเช่นตามตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูก่อนละกันเนาะถ้าเป็นตัวที่มี Display Port โดยตรง พวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตตัว flagship ตัวท็อปๆนะครับที่เขาใส่มาให้ เสียบปุ๊บ แล้วก็เอา HDMI เนี่ย นะครับตัว HDMI เนี่ยไปเสียบเข้าช่อง HDMI ได้เลยนะครับ มันก็สามารถที่จะแชร์ภาพ ข้อดีของมันเลยก็คือว่าสำหรับบางรุ่นเนี่ยมันก็สามารถที่จะแชร์ภาพและเสียงเข้าไปได้ในทีวี อุปกรณ์จอภาพต่างๆ ได้เลยนะครับ ที่มีลำโพงในตัวเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันได้ภาพที่แบบ ลื่นไม่กระตุกไม่สะดุดนะครับ ไม่delay อะไรต่างๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูแล้วกัน สำหรับการต่อก็ไม่ยุ่งยากนะครับ Type C ก็เสียบเข้าที่โทรศัพท์เลย ส่วน HDMI เนี่ยก็เสียบเข้าพอร์ต HDMI ของอุปกรณ์ได้เลยนะครับ พวกจอภาพ อย่างเช่นตัวอย่างนี้จะเป็นทีวีก็เสียบเข้าไปเลยช่อง HDMI เสร็จ รอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ ทำการแชร์หน้าจอไปแล้ว ข้อดีของมันเลยก็คือว่า มันไม่กระตุกนะครับ ไม่กระตุกไม่delay เวลาเราเล่นอะไรต่างๆตัวนี้ไปมันก็จะโชว์เหมือนกันอย่างรวดเร็ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับบางรุ่นเนี่ยมันก็สามารถที่จะแชร์เสียงเข้าไปได้ด้วย
คิดว่าตอนนี้คงจะ
เนี่ยครับ
หอมก็เลยว่าเขาไปหรอก
เนี่ยครับ
โอซุกะเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงอัปเดต
แต่สำหรับบางรุ่นเนี่ยสมาร์ทโฟนบางรุ่น โดยเฉพาะอย่างเช่นตัว Magic 5 Pro เนี่ยมันจะมีออปชันเพิ่มพิเศษนะครับ นั่นก็คือโหมดที่เป็น Desktop Mode ให้นะครับ สามารถใช้แบบใช้สายหรือไร้สายก็ได้โหมดนี้นะ แต่กรณีนี้ผมแนะนำที่เป็นแบบใช้สายเนาะโอเค เราก็แตะตรงจุดสีฟ้าด้านบนนะ แตะลงมาปุ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีบอกเลยว่าโหมดการฉายภาพก็คือว่าแบบโทรศัพท์ แล้วเราก็แตะเข้าไป แล้วก็เลือกที่เป็นโหมดเดสก์ท็อปได้เลย เมื่อเราเลือกเป็นโหมดเดสก์ท็อปแล้วนะครับ เราสามารถต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดที่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราก็ได้ ถ้าใครสนใจผมก็ทำอีกคลิปหนึ่งไว้นะครับ ก่อนหน้านี้แล้วก็ไปดูกันได้ ก็ตัวเนี้ยเราก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์เป็น touchpad ก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนไปแล้วก็เล่น ตรงนี้มันก็ยัง on ที่เป็นสมาร์ทโฟนอยู่นะครับ ไม่ใช่ Windows นะอันนี้จะเป็นกรณีแบบผ่าน Display Port โดยตรงนะครับ มันก็จะพิเศษหน่อยเนาะแต่สำหรับบางคนเนี่ยนะครับสำหรับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ตัวท็อปไม่มี Display Port โดยตรงนะครับ มันจะใช้สายแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับใครที่ใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแบบทั่วไปที่ไม่ได้มี Display Port มาให้ในตัวเครื่อง ก็สามารถแชร์หน้าจอได้ด้วยการใช้สายตัวนี้นะครับ จะเป็นสายที่เป็นตามตัวอย่างเนี้ยจะเป็น Mirror Screen เนาะมันก็จะเป็นหลายพอร์ตมาให้ในตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Micro USB นะครับ Lightning Type C อะไรต่างๆ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยงด้วยนะครับต้องใช้ที่เป็น USB เสียบเพื่อเลี้ยงไฟให้กับสาย แล้วก็ตัวนี้ก็เสียบเข้ากับทีวีที่เป็น HDMI นั่นเอง ซึ่งมันก็มีหลายรูปแบบมากนะครับ หลายสายหลายประเภทมากที่ผมได้ไปเจอมา ผมก็เลยลองเอาตัวนี้มาใช้งานดูนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะซึ่งตามตัวอย่างเนี่ยแท็บเล็ตตัวนี้ที่เป็น Honor Pad 8 เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแชร์หน้าจอแบบใช้สายได้ แต่แบบไร้สาย ถ้าใครมีพวกสมาร์ททีวีนะครับ พวกสมาร์ททีวีที่สามารถแชร์พวก Mirror Screen ได้นะครับ ก็แชร์แบบไร้สายก็ได้ แต่ถ้ามีแค่ช่อง HDMI หรือพอร์ต HDMI ที่ตัวเครื่องแค่นั้นเองเนี่ย ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับมันก็จะมีแบบฉายภาพแบบไร้สายด้วยเหมือนกัน แต่บางคนเนี่ยจะไปใช้พวกอุปกรณ์ที่มันไม่มีฟังก์ชันแชร์หน้าจอแบบไร้สายมาให้ ก็จำเป็นต้องใช้สายนะครับ การใช้สายสายตัวอย่างตัวนี้นะครับ ที่ผมเอามาให้ดูเนาะจากกล่องเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็น HDMI นะครับ แล้วก็จะเป็นหลายหัวมากเลย อันนี้จะเป็นเสียบเพื่อเลี้ยงไฟนะครับ ถ้าทีวีไหนมีแค่ช่อง HDMI ไม่มีที่เป็นตัวพอร์ตที่เป็นพวก USB นะครับ ก็สามารถใช้เสียบพวก power bank ก็ได้ หรือเสียบกับอะแดปเตอร์มือถือก็ได้ แล้วก็ตัวนี้มันก็จะมี micro USB นะครับ micro USB Lightning แล้วก็ Type C นะครับ Lightning ก็สามารถใช้สำหรับพวก iPhone ได้ iPhone ก็ต้องโหลดแอปเพิ่ม อันนี้ตามตัวอย่างนี้ก็ต้องโหลดแอปเพิ่มเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของการต่อสายก็ไม่ยุ่งยาก เสียบ Type C เข้าที่สมาร์ทโฟน แล้วก็แท็บเล็ตให้เรียบร้อย แล้วก็ตัว HDMI แล้วก็ USB เนี่ยเราก็เสียบตามตัวอย่างได้เลยครับ เสียบเข้าไปที่ช่อง HDMI ที่อุปกรณ์จอภาพได้เลย แต่ถ้าอุปกรณ์จอภาพทีวีโปรเจคเตอร์หรือจอภาพอื่นๆเนี่ยมีช่อง USB เราก็สามารถเสียบ USB เข้าที่ช่อง USB ได้เลย แต่ถ้าไม่มีเราก็เสียบเข้ากับอะแดปเตอร์มือถือ แล้วก็เสียบไปที่ปลั๊กที่ชาร์จได้เลยนะครับ หรือจะใช้ power bank ก็ได้ ตามตัวอย่างเนี้ยที่ทีวีเนี่ยมีช่องUSB เราก็เสียบได้เลย นี่ครับเสียบให้เรียบร้อย เมื่อเราเสียบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดู ขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อเราต่อสายเสร็จแล้วที่หน้าจอเนี่ยมันก็จะขึ้นโชว์ QR code มาให้เราสแกนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของสายตัวนี้นะครับก็เราก็เอาสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเข้า Chrome เข้า Line เข้าอะไรไปสแกนให้เรียบร้อยดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแต่ถ้าใครไม่อยากสแกนนะครับก็สามารถค้นหาได้ที่ตัวนี้เลยครับใน Play Store เลย พิมพ์คำนี้ใน Play Store เลยนะครับ ตัว มิล่าปลั๊กนะครับมิลาปลั๊กแล้วแต่ว่าใครจะเรียกเนาะก็ ค้นหาแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็กดเปิดเลยครับ มันจะเป็นแนวตั้งเนาะก็เห็นด้วย แตะเข้าไปเลย ครับแต่ถ้าไม่ขึ้นอะไรเนี่ยให้เราลอง ถอดสายออกแล้วเสียบใหม่ ครับแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ นี่มันก็จะโชว์หน้าต่างตรงนี้มาให้นะครับสังเกตนะหน้าต่างนี้ นะครับแล้วเราก็ติ๊ก ใช้ค่าเริ่มต้นอุปกรณ์ USB แล้วก็ตกลงครับ นี่แล้วก็ไปการตั้งค่ากดอนุญาตให้เรียบร้อยก็ได้ ถ้าอันไหนที่ไม่อนุญาตเนาะเราก็ กดเข้าไปแล้วก็อนุญาต นะครับอนุญาตให้หมดเลย โอเคครับแล้วก็กด back ทีนึงแล้วก็กด finish แล้วก็กดอนุญาตไปเลย อันนี้ฉายภาพขึ้นหน้าจอไหมกดอนุญาตเลยครับ แล้วลำดับต่อไปเนี่ยบางรุ่นเนี่ยนะครับคือมันก็จะขึ้นโชว์มาให้ว่าคุณสามารถที่จะต่อเสียงเข้าไปได้ไหมคุณต้องการที่จะต่อเสียงเข้าไปยังทีวีไหมถ้าบางรุ่นที่มันมีบลูทูธอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการเชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธนะครับมันก็จะสามารถที่จะแชร์ ที่เป็นตัวเสียงเนี่ยเข้าไปยังทีวีได้ถ้าทีวีใครที่มีบลูทูธอยู่ในตัวนะครับรองรับการแชร์เสียงผ่านทางบลูทูธเข้าไปทีวีเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมต่ออย่างเมื่อกี้ที่มันขึ้นมาให้ได้นะครับ นี่ครับมันจะขึ้นอย่างนี้เลยนี่ตามตัวอย่างเนี้ยแต่ทีวีของผมไม่รองรับนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมจะกดออกแต่ถ้าเรากดไปมันจะค้างเลยนะครับต้องถอดสายแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ ถ้าอยากใช้เสียง ถ้าอยากใช้เสียงอย่างอื่นนอกจากแท็บเล็ตที่มีให้นะครับ เพราะว่าเสียงมันเนี่ยมันจะไม่เข้าไปทีวี เพราะว่าทีวีผมไม่รองรับเนาะการแชร์เสียงเข้าผ่านทางบลูทูธ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงมันจะออกที่แท็บเล็ตเวลาเราเล่นพวก YouTube เล่นอะไรต่างๆ แต่ตรงนี้ สังเกตนะครับ ด้านบนเมื่อสักครู่นี้มันจะมี ลำโพง ผมเปิดลำโพงบลูทูธไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมไปที่บลูทูธ เชื่อมต่อ ลำโพงบลูทูธด้านนอกได้ครับ โอเค นี่ แล้วก็เราก็เล่นตามปกติทั่วไปได้ แต่สังเกตนะครับก็คือว่า ภาพเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะ เวลาที่เราแตะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเปิดดูนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนาะรวมถึงTikTok พวก YouTube อะไรต่างๆ มันก็จะ
ฉัน ให้สับสน โอ้ยหิวจังเลย
ไม่ตรงแบบ 100% นะครับ แต่ถ้าใครไม่ติดขัดอะไรเนี่ย มันก็
เผ็ด
เล่นได้ตามปกติเลย
ในที่สุดก็เจอมีดปอกผลไม้ดีๆ
เห็นไหม
พร้อมกล่องเก็บของใช้ได้ทั้งผักและผลไม้สะอาดและถูกหลักอนามัย
หรือบางคนเนี่ยจะเอาไปสอนนะครับเอาไปสอนหนังสืออะไรต่างๆ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้เนาะใช้สายแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมถอยให้ดูว่า มันช้าไวต่างกันแค่ไหน สำหรับอาจารย์ที่ซื้อไปจะไปสอนหนังสือเด็ก ก็สามารถใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ อะไรต่างๆมันก็จะประมาณนี้สังเกตนะ เดี๋ยวเปิด YouTube ให้ดู แต่จะไม่เปิดเพลงนะครับ เผื่อติดลิขสิทธิ์ นี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็มาแชร์วิธีหลักๆให้ดูเบื้องต้นนะครับ เผื่อใครแบบต้องการใช้สายเนาะควรใช้สายแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ผมก็จะแนะนำสายประเภทนี้แล้วกัน นี่ครับ ที่จริงมันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนะ เป็นเส้นสีแดง ก็หาซื้อได้ตามทั่วไป แต่ตัวเนี้ยเส้นสีแดงบางทีเนี่ยมันจะต้องใช้สายที่เป็น USB สายชาร์จอะไรมาเชื่อมต่ออีกทีนึง แต่ตัวเนี้ย มันจะมีพอร์ตมาให้ในตัวเลยนะครับ พวกLightning Type C Micro USB สายก็ยาว 1.8 เมตร ก็ลองไปหาซื้อกันเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการแชร์หน้าจอแบบใช้สายมาแนะนำครับ